สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ห้าเมษายนสองห้าหกหกครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางของพี่ต่ายสาวลับแลมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เพราะว่าครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ เลขชุดคำนวณครับผมเพิ่นให้มา เจ็ดศูนย์ล่างวิ่งเจ็ดล่างครับผมเนาะแต่ว่าออกบนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ เพราะว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปทุมธานีคลองแปดอยู่ครับ ตอนบ่ายครับผมเนาะจะเดินทางไปที่บางแสนครับผมชลบุรีครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ ทักทายกันได้ครับผมเนาะ เพราะว่า คืนนี้จะนอนที่ชลบุรีหนึ่งคืนครับผมพรุ่งนี้เช้าก็กลับบ้านแล้ว สกลนครครับ โทรหา พี่ต่ายสาวลับแลครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกระถามมาหลายมากครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับผมเนาะก่อนโทรหาอ๋อลับแลครับผม อยากให้ดูของงวดที่แล้วก่อนครับนี่ครับ งวดที่แล้วให้วิ่งเจ็ดล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดสองแต่ว่า ออกบนครับผมเนาะให้เจ็ดศูนย์ล่าง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ล่างขึ้นบนครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ว่าเป็นการเสียเวลาครับผมจะโทรหาอ๋อลับแลครับผมเด้อ เอฟ ซี ทางช่องอย่าลืมครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมโทรหาพี่ต่ายสาวลับแลครับ มาธุระครับผมเนาะมาธุระที่คลองแปดครับ เมื่อวานไปที่น้ำตกสามชั้นสวนลุงเล็กครับ
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
จ้าเป็นไงได้ข่าวว่าไปเที่ยวไหนคะเนี่ย
<laughs> มาเที่ยวที่คลองไม่ใช่คลองแปดมาผูกแขนหลานครับแล้วก็ไปเที่ยว้
โอ
ที่เมื่อวานนี้ไปเที่ยวนครนายกมาครับเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแล้วจะกลับสกลวันไหนคะ
กลับพรุ่งนี้มั้งครับพรุ่งนี้เช้ามั้ง
อ๋อเป็นไงร้อนไหมที่ไปเที่ยว
ร้อนร้อนครับผมร้อนมาก
หืมเห็นน้องคำแพงน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> เดินเก่งมากตอกแตกตอกแตกรองเท้าก็ไม่ใส่
<laughs> วัน
สนจริงๆเลยน่ารัก
ครับ วันนี้จะไปพัทยาต่อพี่ต่ายวันนี้นะ
เอาเหรอโอ้
ใช่ใช่
ไปเล่นน้ำทะเล
เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยจะไปแล้วก็พรุ่งนี้เช้ากลับแล้ว
เหรอตอนนี้ถึงไหนละตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่ไปไหนเลยครับตอนนี้อยู่คลองแปดครับผมปทุมธานีครับ
อ๋อหมายถึงเดี๋ยวจะไปพัทยาวันนี้
ครับผมใช่ใช่
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะวันนี้ก็มีแนวทางเนาะ หวยเลขล็อกวงในนะคะ
เลขล็อกวงในใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
เลขล็อกวงใน
เอาทำไมงวดนี้มันเร็วจังพี่ต่าย
เอ้ยไม่ มันมันเป็นหวยอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เลขล็อกที่พี่ต่ายวางนะไม่ใช่ชุดนั้นนะ ที่พี่ต่ายส่งให้น้องพหัสดูเรียกว่าชุดอะไรดี
ไม่รู้เห็นเห็นเลข
เลขล็อกเลขล็อกวงในหวยซองอ่ะมันไม่ใช่เลขล็อกไอ้เนี่ย
อ๋อครับผม แล้วพี่ต่ายงวดที่แล้วพี่ต่ายให้มาเจ็ดศูนย์ล่างนะชุดชุดของพี่ต่ายเองนะ
จ้ะ เออใช่ใช่เลขคำนวณพี่ต่าย
แล้วก็ แล้วก็วิ่งเจ็ด
ศูนย์เจ็ดล่าง วิ่งเจ็ดเนาะโอ้โหไปบนเฉยเลยอ่ะ
ครับผมใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เอาใหม่ยังไม่ได้คำนวณเลย
ครับผมครับ
เลขคำนวณพี่ต่ายรอก่อนเพราะว่าพี่ต่ายกำลังตัดสินใจอยู่ว่า พี่ต่ายชอบหกบนนะนะงวดเนี้ยโดยส่วนตัวนะพี่ต่ายชอบหกบน
ครับผม
นั่นแหละก็เอาวิ่งหกบนไปก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้
แล้วส่วนอันนี้ก็ฮะ
อันนี้เป็นชุดอะไรนะพี่ต่ายชุดเลขล็อกวงในยังไง
เลขล็อกเลขล็อกกองสลากเออเลขล็อกกองสลาก
อ๋อครับผมครับ
ไม่ใช่เลขล็อกวงในนะเลขล็อกกองสลากเนาะ
ครับผมครับ
จะเอามาฝากเนาะถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะ
ครับผมครับ
ก็แค่เป็นแนวทางให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ครับพี่ต่าย
จ้า โอเคเตรียมกระดาษปากกาจดเลยเนาะ
ครับผม
จ้า ฟันบนเม็ดเดียวนะคะ หกสามศูนย์ค่ะ
หก สามศูนย์ครับ
จ้า ตัดเล่นเอานะคะ
ครับผม
ตัดเล่นก็ได้เลยหกสามหกศูนย์สามศูนย์
หกศูนย์แล้วก็สามศูนย์ใช่ครับ
จ้ะจ้ะ เอฟ ซี ตัดกันเป็นเนาะเก่งละ
ครับผม
เดี๋ยวนะ จ้ะ <coughs> อันนี้คือเป็นเลขล็อกจากกองสลากนะคะพี่ต่าย อาจารย์อาจารย์ส่งให้มาพี่ต่ายก็เลยอยากแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี นะคะ
ครับผมครับ
ต่อไปส่งตัวล่างนะคะ
ครับ
เม็ดเดียวเสียวล่างนะคะปันโชโชโชนะคะ หกเก้าค่ะ
หกเก้าครับอืม
เอาละสิงวดที่แล้วมีแต่คนซื้อหกเก้า
ใช่ใช่งวดที่แล้วดังมากเลยหกเก้าครับผม
มันออกเก้าเก้า เออคนซื้อหกเก้าเยอะมากงวดที่แล้วอะน้องพหัส
ใช่ครับดังมากงวดที่แล้วหกเก้าครับ
ใช่แล้วเลขตอนเที่ยงพี่ต่ายก็มาหกเก้าแต่ว่าออกเก้าเก้าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันกับหัวเก้าเก้าเออ
ครับผมใช่ครับ
บางคนเขาก็ถูกแต่พี่ต่ายจะมีเลขล่างตรงๆเข้าทุกงวดอะ ที่พี่ต่ายส่งให้ เอฟ ซี ในกลุ่มส่งให้น้องพหัสด้วยนะงวดที่แล้วอะเห็นปะ
ครับผมครับ
ล่างตรงๆเลยเห็นปะอืม นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วน้องน้องพหัสจะเอาไอ้นี่ได้ไหมมาครบบนหกตัว
มาครบบนไม่เอาดีกว่าเอาพร้อมเอาเอาพร้อมเอาคลิปหน้าดีกว่าพี่ต่าย
อ๋อโอเคโอเค
เอาพร้อมเอาพร้อมเลขคำนวณพี่ต่ายดีกว่า
โอเคจ้ะจ้ะงั้นวันนี้เอาเลขล็อกพวกกองสลากไปก่อนเนาะ
ครับผมครับ
โอเคค่ะ
เลขล็อกกองสลาก
ก็
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ครับผมครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ต่ายกับน้องพหัสรวยๆเฮงๆปังๆมีเงินเที่ยวสงกรานต์เนาะ
ครับผมครับ
จ้าก็แค่นั้นแหละ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มพี่ต่ายนะคะ เข้าฟรีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเป็นเดือนเมษายนให้เข้าฟรีนะคะ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มพี่ต่ายก็ add ไลน์มาทักมานะคะ
ครับผมครับ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
หนึ่งสี่หกสี่ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งค่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
จ้ะให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์ทักไลน์มานะ
ครับพี่ต่าย แล้วพี่ต่ายงวดนี้เลขล็อกกองฉลากใช่ไหม
จ้ะ อันนี้เลขล็อกกองสลาก
เลขล็อกกองฉลากบนหกสามศูนย์เนาะกลับไปกลับมาเอาครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็ล่างล่างหกเก้าตัวเดียวนะพี่ต่าย
จ้ะ หกเก้าเม็ดเดียวจ้า
อืม ครับผมครับ
แต่ถ้าจะเล่นหวยก็เล่นบนล่างไปกลับก็ดีนะพี่ต่ายว่าเออ
ใช่ใช่เพราะว่าเลขไม่หลายตัว
ใช่ใช่ค่ะลองดูนะไปหาซื้อสลากกินแบ่งนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม ครับผมครับ
นี่น้องพหัสเหรียญน้องพหัสอะพี่ต่ายเช่ามาแล้วพี่ต่ายโชคดีเลยนะวันนั้นอะ
ครับผม
ถูกสามตัวตรงราวห้าบาท
<laughs>
พี่ต่ายอธิษฐานว่าวันนี้ขอให้หนูถูกลาวเอออย่างงี้อยู่ดีๆปกติก็ไม่ค่อยเล่นหรอกดีๆถูกลาวสามตัวตรงห้าบาทอุ้ย
อืม
นึกในใจรู้งี้เล่นตัวละร้อยก็ดีอะ
<laughs> เวลาเล่นเยอะไม่ออกครับเวลาเล่นเยอะไม่ออกเวลาเล่นน้อยออกชอบออก
เออ ใช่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 ค่ะขึ้นอยู่กับดวงกับบุญกับอะไรด้วยเนาะจ้ะจ้ะ
ครับผมใช่ครับผมพี่ต่ายครับ
โอเค จ้ะขอให้เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับอ๋อลับแลครับผมหรือว่าผิดตายครับผมเนาะ นี่ครับเลขล็อกกองฉลากครับเลขล็อกกองฉลากเพิ่นวางงวดนี้ครับผมเนาะ ได้มาแล้วครับผม ชุดนี้ชุดใหม่ครับผมให้ เอฟ ซี ทางช่อง พิจารณาเบิ่งครับผมเนาะถ้าชอบก็ตามได้บ่ชอบก็ผ่านครับผมเพราะว่าตัวเลขน้อยชุดมากครับผมเนาะ บนครับหกสามศูนย์ ตัวเดียวครับกลับไปกลับมาเอาครับผมพี่น้องครับผมล่างครับหกเก้าเม็ดเดียวครับผมเนาะก็ถือว่าหน่อยคู่มากครับผมนี่ครับผม แคปหน้าจอเด้อ มื้อนี้ครับผมเนาะเดินทางไปที่ พัทยาบางแสนครับผมไปเที่ยวครับผมเนาะพาน้องคำแพง ไปเล่นน้ำทะเลครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับที่สกลนครแล้วครับผมถ้าใครอยู่ใกล้สามารถทักทายได้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ บนหกสามศูนย์เม็ดเดียวครับล่างหกเก้าครับเลขล็อกกองฉลากครับผม กระสุดท่านี่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมแคปหน้าจอครับ